สวัสดีค่ะ ตอนนี้มินก็อยู่ในกองล่ารักสุดขอบฟ้านะคะ เอ๊ะ ว่าแต่พระเอกของมินหายไปไหนคะเนี่ย เอ้า
พัฒนา
เป็นไรคะคามินเป็นไรคะ
เป็นพระเอก เป็นพระเอก
โอ๊ยอันนั้นไม่เถียงค่ะ
ตาบอดครับ
อ่า
แต่ว่าตาบอดเพราะอะไรเนี่ย ต้องติดตามชมนะครับ
อืม
ว่าความรักนั้นเป็นเช่นไร
ตอนนี้เราสองคนเนี่ยรักกันหรือยัง
เฮ้ยถามงี้ได้ไงเขิน ให้คุณผู้ชมไปติดตามชมเอาเองดีกว่าค่ะ
ครับ
ไกลสุดขอบฟ้า
ดูท่าความสัมพันธ์ขององครักษ์คามินและมัทนาจะเข้าขั้นอธิบายยาก เรียกว่ารักได้หรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ดูจากภาพแล้วคงมีอาการปิ๊งปังเกิดขึ้นในใจบ้างละค่ะ
เฮ้ย คุณ
ยิ่งฉากนี้แฟนละครจิกหมอนกระจุย ก็รอคอยฉากจูจุ๊บแบบนี้มานาน บอกเลยว่านี่เพียงแค่เริ่มต้น หวานแบบเบาๆเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ
โอ้ยหวานอ่ะ
ยหวานอ่ะมาเย้
เอ้ย แต่จริงๆเนี่ยยังมีหวานกว่านี้อีกหลายฉากนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเนี่ยจะมีมือที่สามเข้ามา
อ่าเพราะฉะนั้นต้องติดตามชมนะว่า
จะเป็น ใช่ครับ
จะหวานขึ้นหรือจะหวานน้อยลงวะนะ
แล้วช่วงหน้าล่ะ มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วค่อยมาติดตามชมกัน